ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ เห็นไข่ดาวก็จะบอกว่าเป็นผัดกะเพราอีกแล้ว แต่ไม่ใช่จ้า วันนี้จะทำผัด แหมจะพูดว่าผัดกะเพราแต่ไม่ใช่ ผัดโหระพา ผัดกุ้งใส่ไก่ ผัดกุ้งใส่ไก่ <laughs> ผัดไก่ใส่กุ้ง ผัดโหระพาอะไรประมาณเนี้ย ประมาณว่าจะผัดกะเพราแต่ไม่มีกะเพราก็เลยต้องใส่โหระพาแทน ก็ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า นี่เป็นไง ประมาณนี้เลยเนาะ สวยเลย สวยงาม สวยงาม คนไปคนมา โอ้ นี่พระเอกของเรามาแล้ว โหระพา อยากกินกะเพราแต่ไม่มีกะเพราก็ต้องใส่โหระพาละจ้า อยู่เมืองนอกเนาะ หาโหระพาก็หายาก กะเพราก็หายากยิ่งกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ไม่ไม่แพงนะ ซื้อมาจากซูเปอร์แค่สิบบาทเองกำหนึ่ง ได้แล้ว อร่อย จ้ะ แค่นี้ค่ะ นี่ ได้เวลาชิม ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย พากผิดพากถูก <laughs>